งเนี่ย
ไหน
นี่แหละ
ใส่ยังไงก็สวย
แบรนด์ของหนูเด้นี่
สีม่วงเลยนะ
เหรอ
แม่น
ใครเป็นคนออกแบบลูก
ปกติหนูชอบสีอะไรมากที่สุด
ปกติหนูเป็นคนชอบสีม่วง
ไม่เหมือนพ่อมอดนะ
สี
พ่อมอดชอบสีดำ
เอาทำไมชอบสีดำ
ก็นี่ก็ดูผิวกูเถอะมันมาตั้งแต่เกิดเลยเนี่ย อ่ะเงียบเงียบเงียบ
ฮะ
เงียบเงียบ
ห่วย
อ๋อปล่อย Wi-Fi ให้น้องดนตรีเนี่ย
ปล่อยไวไฟ ทำไมมันลบเนี่ย นี่แหละโน้ตสมัยทุกวันเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่มีไวไฟก็เรียบร้อยแล้ว
เป็นไรไหม
แต่ว่าความสะดวกก็ใช้
พ่อเพิ่นคือเว้าบ่คือเฮาพ่อ
iPad เนี่ย ฮะอันนี้ทั้งนี้ทั้งศรีสะเกษ แต่ว่ามาอันนี้มือเนี่ยมายามทั้งบันพ่อมอด ทั้งบัน พี่น้องทั้งน้องบุญนา
เออ
พ่อกลับไปตามเขา <laughs> สำเนียงนี่ อุ้งอิงตั้งแต่ภาษาเขมรนี่หละก็ยังได้ทำไมภาษาโคราชจะพูดไม่ได้เหรอ
เออ อ้าวพูดตามพ่อมอด
เออ เอาพูดตามพ่อมอด
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ดี
ดี
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พี่น้อง
เออ
พี่น้อง
พี่น้อง
ชาวหนองหัวแรดชาวหนองบุญมาก
เอาสั้น
ชาวหนองหัวแรด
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 ชาวหนองบุญมาก
ชาว
ชาวหนองบุญมาก
หนองบุญมาก
หนองบุญมาก
เออ
ใกล้จะได้แล้วอีก3 เดือน
<laughs> ขอเวลาฝึกอีก3 เดือน
ๆครับเมื่อกี้เนี่ย
เอาภาษาโคราชพูดยากนะ
เออ เอาขนาดภาษาเขมรภาษาสวยก็ยังพูดได้เนาะ เอ้า ใส่วาสีสร้างเขายังก่อนใช่ไหม
ใส่ว่าสั่งเขาค่ะพ่อ
ใส่วาสร้างเขา งงน้ำเพลง ไป ม่วนได้เนาะ
ยัง
ดนตรีคือเศร้าแต่ว่า
คิด เห็นใจแฟนใหม่อยู่บ่ หูสึกบ่มีคนน้อยใจ ใส่ว่าสั่งแต่เลิกจากเขาพัดไปเว้ากับเขาตอนใด หูจักแบบใด ฐานะใดบอกน้องได้บ่ ป่านนั้นว่าบ่ขอพบขอ พอ ป่านนั้นพอบ่ไปวุ่น ไว้ แล้วพัดเห็นไปเม้นฮูปเขา แล้วพัดแชทไปเว้ากันอยู่หลาย มาเว้าแบบทักทาย คิดแน่บ่ใจแฟนใหม่ก็หวงเป็น บ่คือดอกมาบอกน้องสาว ว่าเลิกว่าเศร้าก็บ่ต้องไปเว้ากัน แล้วคันน้องไปเฮ็ดจั่งซั้น อ้ายฮับได้บ่ ฮักกันหลายผัดเลิกเฮ็ดหยัง คือบ่เว้าคือบ่คบกันต่อ คบกับน้องแล้วก็ควรพอ บ่ต้องเว้านำเขา มันบ่มีไผอยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่า ใส่ว่าซังเขาพัดกลับไปเว้ากับเขาตอนใด คันบ่ได้คิดหยัง พัดคือต้องกลับไปเว้ากันใหม่ คันแม่นน้องอ้ายสิคือจั่งใด หรือว่าอ้ายฮับได้ คันน้องเฮ็ดจั่งซี้ บ่คือดอกมาบอกน้องสาว ว่าเลิกว่าเศร้าก็บ่ต้องไปเว้ากัน แล้วคันน้องไปเฮ็ดจั่งซั้น อ้ายฮับได้บ่ ฮักกันหลายผัดเลิกเฮ็ดหยัง คือบ่เว้าคือบ่คบกันต่อ คบกับน้องแล้วก็ควรพอ บ่ต้องเว้านำเขา มันบ่มีไผอยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่า ใส่ว่าซังเขาพัดกลับไปเว้ากับเขาตอนใด คันบ่ได้คิดหยัง พัดคือต้องกลับไปเว้ากันใหม่ คันแม่นน้องอ้ายสิคือจั่งใด หรือว่าอ้ายฮับได้ คันน้องเฮ็ดจั่งซี้ มันบ่มีไผอยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่า ใส่ว่าซังเขาพัดกลับไปเว้ากับเขาตอนใด คันบ่ได้คิดหยัง พัดคือต้องกลับไปเว้ากันใหม่ คันแม่นน้องอ้ายสิคือจั่งใด หรือว่าอ้าย หับได้ถ้าน้องเฮ็ดจังซี่ คันแม่นน้องอ้ายสิคือจังใดหรือว่าอ้ายหับได้ คันน้องเฮ็ดจังซี่ ขอบคุณค่ะ
ใส่ว่าสั่งเขา
อืม
คิดในแม่คิดนำผู้ใหม่เขาสิคิดจังใด
เออ
ผู้เก่าคือกันโตนั่นน่ะ
เอาคือวางสั่น มันมี <laughs> ผู้เขาผู้ใหม่ <laughs> เออลาเอา
มักบ่าวโอ้ยมัก <laughs> บ่าวฟังลำค่ะ
มักผู้บ่าวฟังลำ ขอบคุณพี่น้องอุ้ยมาอุ่นหนาฝาคั่งนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่จะได้รบกวนพี่น้องนะครับขยับออกนิดนึงเพื่อ
ครับ อืม
งานวันนี้เป็นงานการกุศล
ครับ
นะครับปกติหลวงปู่มาสิมาเด้มาสิมาเบิ่งลูกเบิ่งหลานมื้อนี้แต่ท่าน
เออ
อากาศเปลี่ยนแปลง
แม่นเพราะว่ามื้อนี้น่ะจริงๆแล้วอ้อมขังอ้อมแอวเนี่ยทั่วๆเนี่ยรัศมีใกล้เคียงฝนตกแรงมาก
รัศมี ไว้จนมาห้าลังหมองจนเสด็จใส่เรือ
แต่ว่า แม่นแต่ว่าตรงนี้แหละก็ตกนิดหน่อยก็ไม่ถือเป็นไร
ด้วยบารมี บ่ตกเลยเพื่อนอันนี้ถือว่าเราอยู่ในพื้นที่มันนี้ไม่ตกเลย
แล้วจากนี้ไปก็คือจะไม่ตกแล้ว
ใช่มันเป็นปล่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาบารมี
ครับ
ซุ่มเฮาได้มาตุ่มมาโฮมกันและก็บารมีหลวงปู่เราด้วยนะครับ
แมน
เดี๋ยวเจ้าน้อยก็สิขออนุญาตพี่น้องเนาะนะครับออกสู่ภายนอกนิดนึง
ผู้บ่าวฟังลำขอถามสามคำสิได้บ่กินข้าวกับหยังจังรูปล้อหล่อคักหล่อแน่บ่ต่อแล้วเว้าผู้อื่นคือมัวเต็มข้างเวทีด้วยฤทธิ์น้ำเมา ไอ้นางฟังลำพับเพียบเรียบร้อยต่างกันกับเขาหรือหากแม่นแม่นก็สิเอามักบ่าวฟังลำเป็นหนึ่งในล้านนี่ล่ะใช่เลยบ่เคยพอบ่เคยเห็นใจเต้นหน้าลาแขนขาอ่อนฟอนอยู่เทิงหานบุพเพนำพาบ่จบสายตาแรงบุญบันดาล มักบ่าวฟังลำอยากชวนไปนำแค่รอยยิ้มหวานอายอย่าเฝ้าลำคาญขอไลน์ได้บ่ติดต่อเปิดทางนึกว่าผู้ชายกลายเป็นกระเทยไปเบิดแล้วสาวหมอลำอยากได้แนวใจดีรูปหล่อพาก็พาสร้างลำสอดแจงยังขับรถต่อขอคนแนมทางรักแรกพบขอจบอยู่ยังเป็นหยังกะสร้างมีอายอยู่เคียงข้ ยามลำเมื่อยสิได้บ่นอ มักแล้วพออีหล่อเด้พี่มักแล้วพี่อีหลีเด้พอสิได้บ่ขอถามสามคำมักบ่าวฟังลำไปนำได้บ่เบอร์โทรติดต่อมีบ่มีบ่รอคนจังสิละปีแล้วแต่รอขอก็ได้น้องแต่งจะกีสตัดกีตัดเปิดแต่งชายมาสอน สะอื่นสอนหน้าเมื่อตามัวมักบ่าวฟังลำอยากสิขอไปนำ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 อยู่บ้านเทคโนโลยีชนีปานจรวดหล่อจอกให้หวานยานแมงไตเบื่อดึงอายหัวป้าป่าหิมพานต์น้องลำอยู่เทิงหานยันเสียอายไปหัวใจแรบเจอ เจอคนใจบ่ให้ไผมาเยี่ยมขอร้องจองก่อนเจอคนใจบ่ให้ไผมาเยี่ยมขอร้องจองก่อนบ่าวฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนมักแล้วพออีหล่อเดพี่มักแล้วพี่อีหลีเดพอสิเดบ่ขอถามสามคำมักบ่าวฟังลำไปนำได้บ่เบอร์โทรติดต่อมีบ่มีบ่รอคนจะสิละปีแล้วแต่รอขอก็ได้น้องแต่งจากกีสิตัดกีตัดเปิดแต่งชายมาสอน สะอินสะอ้อนหน้าเมื่อตามัวมักบ่าวฟังลำอยากสิขอไปนำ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 อยู่บ้านเทคโนโลยีชนีปานจรวดหล่อจอกให้หวานยันแมงไตเบื่อดึงอายหัวป้าป่าหิมพานต์น้องลำอยู่เทิงหานยันเสียอายไปหัวใจแรบเจอ เจอคนใจบ่ให้ไผมาเยี่ยมขอร้องจองก่อนเจอคนใจบ่ให้ไผมาเยี่ยมขอร้องจองก่อนบ่าวฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนมักแล้วพออีหล่อเดพี่มักแล้วพี่อีหลีเดพอสิเดบ่ขอถามสามคำสิเดบ่ขอถามสามคำมักบ่าวฟังลำอีหลีเด้อ ขอบคุณค่ะ
นี่
อ่าครับ
มักอีหลีมักอย่างมักเด้อพี่อีหลีเด้อพอ
อ่า มักดีๆอีหลีเด้อพ่อ
<laughs> โอ้ข่อยงงข่อยงงน้ำคำนี่
งงมันบ่
เออ
แต่ว่าของก็ได้ม่วนได้อล่ะ
ใช่
ครับแต่เรา
ช่วงนี้กำลังสร้างพีระมิด
ครับ
แม่นประกอบไปบ่โดย
พีระมิดเลยติ
พีระมิด
เหรอ
กำลังสร้าง
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ